สุดยอดคุณว่าจริงไหมครับ
วันนี้อยากจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับ นี่คือเหตุผลที่ เอเจลประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาด เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ เอเจลนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก และก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอเจลครับ ก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ วันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ ในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ เช่น เป็นอหิวาตกโรคนะครับวัณโรคต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีอีกแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับ เช่นอะไรบ้างครับ เบาหวาน ความดันหัวใจอัมพาตนะครับ และโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็ง นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับ คนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิต ผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับ นี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับ พอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง 6 เดือนเท่านั้นเอง อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับ ไม่มีความเสื่อมนะครับ เราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้ แต่ทำยังไงล่ะครับ วิธีง่ายๆครับ ก็คือปรับสมดุลชีวิต 5 ข้อ ข้อที่ 1 เลยครับ ต้องออกกำลังกายวันละ 1 ชั่วโมงทุกๆวันครับ ข้อที่2นะครับ เราต้องนอนหลับสนิทวันละ 8 ชั่วโมงนะครับ เราหลับได้ไหมครับถึง 8 ชั่วโมงนะครับ อันที่3ครับ อากาศบริสุทธิ์ครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับ ท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวัน ข้อที่4ครับ ไม่เครียด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้านะครับ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทำได้ แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบัน อันที่5ครับ ต้องเลือกอาหารดีๆกินครับ มีหลักการง่ายๆ แล้วเลือกผักผลไม้หลากสี เอาเป็นว่า 5 สีกินทุกวัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมาก ก็วิธีการง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา หรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับ ทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วๆไปก็อยู่ 3 แบบครับ แบบเม็ด ซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ำ แล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับ ในหลักการของการแพทย์ anti aging medicine ต้องกินประมาณ 15 ถึง 30 ถึง 40 เม็ดต่อวันครับ ซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้ อันที่2ครับผงล่ะนะฮะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแหมมันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับ ต้องมีแก้วเชคครับ อันที่3แบบน้ำเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะ แต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับ แล้วอยากกินหลายๆขวดพกพาไม่สะดวกเลยครับ เอเจลเลยออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนบอกเซ็กซี่มากนะครับและพกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะก็ง่ายดายนะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแห่งอนาคต สามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้น แต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็ก จริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา 3-15 นาที แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผลิตไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา 2 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัล และก็มี certificate หลายตัวนะครับผลิตภัณฑ์เอเจลทั้ง 4 ประเภทนะครับ กลุ่มที่ 1 ได้แก่ เอเจล Core Exo Min Umi กลุ่มที่ 2 เอเจล Active Pro Om Slim กลุ่มที่ 3 เอเจล Thrive Flex Heart Cal และกลุ่มที่ 4 ครับ เอเจล Body Ageless Skin Care ครับ กลุ่มที่ 1 ได้แก่ เอเจล Core Exo Min Umi เอเจล Exo นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ 200 ชนิดครับ ซึ่งเรา รวมผลไม้ทั่วโลกนะครับ 17 อย่างมาไว้ในซองเจลนี้ซองเดียว เมื่อสกัดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 200 ชนิด ซึ่งทำให้ต่อต้านความเสื่อมความชรา กินแล้วจะดูเยาว์วัยหน้าใสตัวนี้สาวๆชอบมากครับ ตัวที่2 เอเจลอูมิสกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อฟูคอยแดน สามารถเพิ่มภูมิต้านทานนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วย ตัวที่3นะครับคือเอเจลมินนะครับ ตัวนี้มีแร่ธาตุ 12 ชนิด แล้วก็วิตามินอีก 12 ชนิด รวมอยู่ในซองซองเดียว รวมแล้ว 24 ชนิดนะครับ เมื่อกินแล้วจะทำให้เซลล์ของเราทำงานได้สดชื่นนะครับ กระปรี้กระเปร่า เรียกว่าเป็น functional food คืออาหารที่ให้พลังงานและให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มที่ 2 ครับ คือกลุ่มของ a g e l Active นะครับ ตัวแรกคือ a g e l Slim นะฮะ สามารถยับยั้งความอยากอาหาร แล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนแป้ง ไม่ให้เป็นไขมันสะสมตามใต้คางหน้าท้องต้นขาได้มากถึงประมาณ 70% เลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 2 ในกลุ่มนี้ก็คือ a g e l Om ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทำงานตอนกลางวัน แล้วยังต้องต่อตอนเย็นและยังบางคนต้องต่อกลางคืนอีก เพราะตัวนี้ให้พลังงานในช่วงบ่ายๆและให้สมาธิในการทำงานเราสามารถโฟกัสกับงานที่จำเป็นต้องทำด้วย ตัวที่ 3 ครับในกลุ่มนี้คือ a g e l Pro สร้างกล้ามเนื้อนะครับให้ดูมีสัดส่วนที่สวยงามนะครับเรามาถึงกลุ่มที่ 3 ของ a g e l ครับคือ a g e l Thrive กลุ่มนี้เน้นเฉพาะโรคเฉพาะเรื่องของอวัยวะต่างๆ ตัวแรกก็คือ a g e l Heart ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาด ตัวที่ 2 ครับในกลุ่มนี้คือ a g e l Flex นะครับตัวนี้เนี่ยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกโดยเฉพาะข้อเข่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับตัวที่3นะครับ a g e l Cal เสริมสร้างเนื้อกระดูกแข็งโครงสร้างนะครับเรื่องของกระดูกและฟัน รวมถึงการทำงานหัวใจและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย กลุ่มสุดท้ายครับคือ AGEL Body Ageless Skin Care ครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 7 ชนิด และทั้งหมดเป็น gel base ซึ่งทำให้ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เป็นอย่างดี ท่านจะเห็นผลหลังจากใช้เพียงไม่นานเลยนะครับ AGEL เลยเป็นคำตอบของท่านในเรื่องของชะลอความเสื่อมถอย และเยาว์วัยลงมาทำให้สุขภาพยอดเยี่ยมนะครับ อายุยืนด้วยความสุขนะครับ ฉะนั้นวันนี้ AGEL เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาหารเสริม